การบริการ นะคะการดูแลการบริการแล้วก็ผลลัพธ์ที่มันออกมาเนี่ยมันคุ้มค่าเกินเงินที่จ่ายไป อย่างแม่อ้วนน่ะสมมุติว่าจ่ายไปแปดหมื่นใช่ไหม อยากเพิ่มให้หมออีกสองหมื่น อืมอย่างเงี้ย ถูกกว่าเกาหลีอ๋อถูกกว่าต่างประเทศเยอะเธอ ถูกกว่าเยอะเธอ แล้วก็ถูกกว่าเยอะแล้วก็ ถูกกว่าเยอะแล้วก็มันไม่มีค่าเดินทางไม่มีอะไรต่ออะไรด้วยอ่ะ อยากเติมไขมันหน้าเด็กหนูเข้าไปหาหนูหนูหนูโทรเข้าไปในในโรงพยาบาลน่ะ แล้วก็ปรึกษากับใครก็ได้ที่รับสายว่าเนี่ยดูแม่อ้วนมา อยากจะปรึกษาเรื่องเติมไขมัน พูดอย่างนี้ พักฟื้นนานไหม ผ่ากระเดือกเมื่อคืนนี้แม่อ้วนออกมาแล้ววันนี้ ส่วนของแม่เล็กกับแม่อ้วนตอนตอนผ่านะตอนผ่าหน้านะแม่แม่อ้วนน่ะนอนสองคืน แม่เล็กนอนสองคืน ก็กลับมาบ้านตอนนี้ก็เนี่ยขับรถเองนี่ก็ขับรถไปเองกลับเองนะออกมาจากห้องผ่าตัดทำนู่นทำนี่เสร็จก็ขับรถกลับบ้านเองไปแวะกินก๋วยเตี๋ยวแม่สีเรือนมาแล้วก็กลับมาเนี่ย ไม่เป็นอะไรเลย ราคาคุ้มค่าไหม ทำจ่ายไปตอนของแม่อ้วนจ่ายไปสองแสนกว่าทั้งหน้านะ อยากเพิ่มเงินให้หมออีกแสนหนึ่งอ่ะมันสวยอ่ะ เท่าไหร่ก็ไม่พอ ค่านอนโรงพยาบาลคิดถึงไหมไม่คิดนะ จบแล้วจบเลยนะ ที่ ดับเบิลยู อ่ะ แม่เล็กบอกไม่เจ็บเลยค่ะ ก็บางคนอาจจะมีเจ็บบ้างเนาะความเจ็บแต่ละคนมันทน บางบางทีแม่อ้วนทนได้ร้อยเดลแม่เล็กทนได้แปดสิบเดลความเจ็บไปก็ไม่เท่ากัน ใช่ไหมบางคนทนได้สองร้อยเดลแต่ถ้าเกิดฉันบอกนะ แม่เล็กเธอว่าฉันพูดจริงไหม ฉันบอกว่าตัดเล็บขบเจ็บกว่าทำหน้า กับดาราราคาถูกกว่าไม่ค่ะเธอ ดาราหรือไม่ดาราที่ ดับเบิลยู เขาไม่สนใจค่ะเขาสนใจว่าทำออกมาคุณจะเป็นใครก็แล้วแต่ออกมาต้องสวย แล้วแต่ละคนแต่ละคนราคาไม่เท่ากันเพราะบางคนทำน้อยบางคนทำมาก จริงๆบางคนทำส่วนเดียวบางคนทำสองส่วน บางคนทำสามส่วน แม่ไม่ได้ดึงหน้าด้วยใช่ไหม ดึงมาสามเดือนกว่าที่แล้วค่ะ ดึงหน้าบวมนานไหม ถ้าเกิดใครติดตามแม่อ้วน จะเห็นว่าวันที่สาม ใครใครเคยเห็นแม่อ้วนบ้างว่าตอนที่แม่อ้วนทำ แม่อ้วนทำหน้าเนี่ย วันที่สามมาไลฟ์สดใน TikTok แล้ว วันที่สามมาไลฟ์สดพอวันที่สามมาไลฟ์สดก็จะมีบวมอยู่ตรงนี้หน่อยๆตาบวมๆตรงนี้บวมๆแต่ไม่ไม่ได้เยอะไม่เขียว ใช่ไหม แต่ละคนแต่ละคนราคาไม่เท่ากัน พี่แหม่มทำห้าแสนกว่ากับหกแสนเพราะว่าอย่างนี้พี่แหม่มเขาทำอ่าตัดตาบนทำตาล่าง ตาบนตาล่างฉีดไขมันดึงหน้าบนกลางล่างตัดเหนียงดึงคอ จ่ายไปห้าแสนเก้า พี่แหม่มจินตลานะ เพราะว่าพี่แหม่มเดี๋ยวนะฉีดไขมันหน้าผากตัดใต้คิ้วตัดใต้ตา ดึงหน้าช่วงบนช่วงกลางช่วงล่างตัดเหนียงดึงคอพี่แหม่มพี่แหม่มคือฟูหมดเลยครบทุกอย่างจ่ายไปห้าแสนกว่า พี่แหม่มพี่แหม่มเป็นพี่แหม่มราคานั้นค่ะ แม่ไม่เกี่ยวไม่ช้ำเหมือนเดิมเหมือนจริงๆหนูก็ก็เป็นอย่างเงี้ยถ้า ดับเบิลยู ทำอ่ะ ใส่เอนโดเออพี่แหม่มใส่ Endotine ด้วยใช่ใช่ ใส่ Endotine ด้วย ใส่ Endotine ก็น่าจะไม่ตกอย่างนั้นก็ สิบปีแก้มไม่ห้อยสิบปี กระเดือกเป็นยังไงมั่งนี่ไงก็ตัดออกไปแล้วมันก็มันก็ตรงนี้นิ่มหมดแล้วนะไม่มีแหลมๆแล้วนะตรงเนี้ย ไม่มีแล้วแหลมๆที่เราไม่ชอบอ่ะ เนี่ย แต่ตอนนี้มันยังบวมบวมบวมอุมอุมอยู่ปล่อยมันก่อน ตัดกระเดือกไปแล้วนะคะลูกกระเดือกไปแล้วนะคะแต่ว่า อย่างอื่นยังไม่ได้ทำค่ะ เจ็บไหมคะ เธอดูเอาสิว่าฉันเจ็บไหม ก็ เธอว่าฉันเจ็บไหมเนี่ยก็ผ่าเมื่อคืนออกมาแล้วเนี่ยหมอเขาบอกไม่ให้พูดสามวัน ก็พูดได้ไม่เห็นเป็นไรเนี่ย หมอไม่ให้พูดสามวันก็พูดได้ จริง ทำได้หมด ถ้าถ้า ดับเบิลยู เนี่ยคือไว้ใจเลย ถ้าถ้าโรงพยาบาล ดับเบิลยู นะ เข้าไปคือไม่ต้องพูดอะไรเลย ทำอย่างเดียวคือ หาคิวหมอให้ได้ เก่งและกล้าไว้ใจทีมงานมากผ่าน ผ่านมาวันไหนเมื่อวานค่ะน้องแหม่ม เมื่อวานค่ะ ผ่ากระโดยด้วยสิคะอ๋อไม่ผ่าค่ะมึง ไม่ผ่าค่ะเธออย่าพูดหยาบในนี้ อย่าพูดหยาบในนี้เดี๋ยวมันเดี๋ยว เด็กๆเขาดูอยู่ พูดพอดีพอดี เพราะพูดจริงๆนะฉันอยู่ใน TikTok ช่องนี้ฉันไม่ใช่คนจังไรนะ อืมคนที่เข้ามาฉันก็ไม่ฉันก็ไม่อยากให้มาจังไรในช่องฉันนะ ฉันก็กลัวแบบเดี๋ยวเด็กเด็กเขาดูอยู่ไม่ดี safe หน่อยแก่ละ ก่อนจะจากโลกนี้ไปให้คนเขากราบไหว้บูชาเถอะ อ๋อตั้งใจเก็บเงินทับไปสวดไปเลยค่ะหนูได้เลยค่ะ แม่อ้วนไปกรอลูกกระเดือกมาค่ะกระเดือกที่มันแหลมๆไปกอออก ต้องดูแลหลังผ่าตัดนานเท่าไหร่วันเวลาผ่าตัดอะไรคะ ถ้าละเอียดอย่างนี้คุณต้องเข้าไปคุยกับหมอเด้อ เข้าไปหาคุณหมวยเลยคุยกับหมอ โรงพยาบาล ดับเบิลยู เพราะว่าแต่ละคนผ่าไม่เหมือนกันเหมือนฉันเนี่ยก็ฉันเสร็จแล้วเนี่ยพูดจริงๆพรุ่งนี้ฉันทำงานได้แล้วนะ แม่อ้วนพูดเพราะ คือจริงๆไม่ใช่คนพูดเพราะแต่ว่าใน TikTok เนี่ยมันมีเด็กดู มีคนดูมีคนแก่ดูมีเด็กดู เราก็ไม่อยากพูดอะไร ให้มัน หยาบคายอ่ะ แต่ถามว่าคนเป็นคนเรียบร้อยมันไม่เรียบร้อยนะ แต่ว่าก็พอดีพอดีกับชีวิต แต่เวลาอยู่กับเพื่อนกับฝูงหรืออะไรที่มันทะลึ่งตึงตังอ่ะมันก็มันก็เป็นไปตามนั้นเธอ แต่ในนี้ไม่อยากพูด เด็กมันดูอยู่ จริงๆสังคมเนี่ย ในสังคมเนี่ยนะ ประเทศไทยตอนเนี้ย มันต้องช่วยกันเยียวยาทุกเรื่องเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสังคมนะตอนนี้เราก็รู้ๆอยู่วงการผ้าเหลืองร้อนมาก นะคะแล้วไม่ใช่มีแค่นี้ด้วยนะคะ แล้วยังมีวงการลูกสวาทอีกล่ะ ยังมีวงการลูกสวาทอีกอะ ที่พระเนี่ย เอาเด็กชายหน้าตาดีมาเป็นลูกสวาทอะ อืมตอนนั้นแม่เล็กพูดฉันก็ไม่เชื่อนะ ฉันก็ไม่เชื่อฉันว่ามันจะมีเหรอวะอะไรเงี้ยเชื่อแต่ไม่หมด เพราะแม่เล็กเวลาเขาพูดอะไรเขาจะได้ข้อมูลมาแต่ว่าฉันคาดไม่ถึงว่ามันจะมีอย่างนี้เหรอ มีผู้ชายเป็นลูกสวาทด้วยเหรอสำหรับพระอะไรเงี้ย แล้วตอนนี้พอเสร็จปุ๊บวันเนี้ยฉันอยู่กับแม่เล็กพอดี มันเด้งขึ้นมาคำว่าลูกสวาท มันมันอ่ามันเด้งขึ้นมาคำว่าลูกสวาทก็คือแบบว่า เหมือนเอามาดูแลพระ เราก็เลยตกใจเพราะว่าเราก็แอบรู้มาว่ามีคนที่มีชื่อเสียง ไปเป็นลูกสวาทให้ พระบางรูป อันนี้เขาจะปล่อยหรือไม่ปล่อยมันเป็นประเพณีหรือเปล่าเราไม่รู้แต่แต่เหตุการณ์แบบนี้มันไม่ควร ใช่ไหม ลูกสวาทใช่ไหมคะ เคยได้ยินไหม นั่นเนี่ยเราก็เลยเป็นความรู้สึกว่าเออ มันยังไงวะเนี่ย วงการ วงการสงฆ์เราก็ จะพูดให้ฟังนะ คือในวงการสงฆ์เนี่ยเราอย่าไปเสื่อมศรัทธา เพราะพระเนี่ยสองแสนกว่ารูปในประเทศไทยเนี่ย อาจจะมีผิดอาจจะไม่ผิดประเพณีผิด เป็นเป็นอารัชชีเนี่ยฉันเชื่อว่าไม่น่าจะมีเกินห้าร้อยคน เมื่อก่อนฉันจะไม่พูดเรื่องพวกนี้นะ เออใครใครใครเวลาใครพูดอ่ะเขาเราก็จะบอกว่าเป็นเรื่องของพระอย่าไปด่าพระ พระคนไหนทำพระคนนั้นก็รับกรรมไป ฉันจะพูดงี้กับทุกคน เออแล้วเพิ่งได้ฉันจะไม่ไม่พูดไม่พูดไปด่าพระไปอะไรเพิ่งได้ยินแม่พูดแต่ว่าครั้งเนี้ยมันมากเกินไป มันย่ำยีคนนับถือศาสนาพุทธมากเกินไป มันก็เลยทำให้ต้องออกมาพูด เราต้องออกมาแสดงความคิดเห็นมั่ง เพราะอย่างน้อยๆสุดเลยเนี่ย พวกสมีเหล่านั้นน่ะพวกพวก ลักเพศต่างๆเหล่านั้นน่ะมันก็ทำลายศาสนาพุทธที่เราเทิดทูนไว้เหนือหัว ถูกไหม ก็ต้องออกมาปกป้องออกมาพูด แต่พูดอยู่ในในขอบเขตของเรานะก็คือ พระเนี่ยยังกราบไหว้บูชาอยู่ เราต้องเอาความเข้มแข็งในหัวใจของเราอะพระดีๆยังเยอะมากทั้งประเทศไทยเนี่ย เชื่อว่าพระไม่ดีเนี่ยสองแสนกว่าไม่น่าจะมีเกินห้าร้อย ยังแอบนึกนึกในใจว่าถ้าไม่มีสีกากอฟอะ บางทีเราก็อาจจะโดนคนห่มผ้าเหลืองหลอกอีกต่อไป แต่นี้อย่าไปเหมารวม ถ้าเราไม่ออกพวกเราไม่ออกมาปกปักปกป้อง พระดีๆก็ พระดีๆก็โดนมองนี่วันนี้ฉันดูสัมภาษณ์ดาราคนหนึ่งบอกเห็นพระเนี่ย เกิดความสงสัยไม่รู้จะยกมือไหว้ดีไหม ฉันโทรไปบอกเลยไหว้เลย การไหว้อยู่ที่ใจเราเราได้เราได้รับ เราได้รับยกมือไหว้เงี้ยเราได้รับแล้ว ท่านจะบาปไม่บาปอย่าไปยุ่งกับท่านแล้วก็พระดีๆเยอะฉันบอกเลย ฉันบอกเลยพระดีๆเยอะอย่าไปเหมารวม แต่ถามว่าคนยังตกใจตอนนี้คนก็ ไม่เข้าวัดกันน่ะ คนก็ไม่ค่อยเข้าวัดกันน่ะ เขาเขาก็ ไม่อยากทำบุญน่ะ เธอรู้ไหมตู้หยอดทำบุญในวัดตอนนี้วัดใหญ่ๆแทบไม่มีเลยนะ คนไม่หยอด อืม แต่ถ้าแนะนำให้ทำบุญตอนนี้นะ ฟังฉันนะ ไปทำวัดที่ยากจนที่ต้องการ เงินค่าน้ำค่าไฟก็ไม่มีบางวัดอ่ะ จะสร้างศาลายังติดผู้รับเหมารอคนมาบริจาครอคนมาทำกฐินพระป่ารวบรวมแล้วก็ส่ง ตอนเช้านะหลวงพ่อเจ้าอาวาสก็มาเดินบิณฑบาตกันกินข้าว อย่างนั้นนะเธอ แล้ววัดใหญ่ๆเธอดูสิว่าคนใส่เต็มตู้เต็มตู้นะวันหนึ่งกี่แสนกี่ล้านอะเยอะแยะมากมาย ทำบุญอย่าไปเลือก จริงๆเหมือนเราจะให้ทานอาหารหมาจรหมาเจ็บอะอย่าไปเลือกว่าจะให้ตัวนี้ไม่ให้ตัวนั้นให้หมด อย่าไปคิดเยอะ คิดเยอะไม่ได้เธอมนุษย์อะ คิดเยอะเกินแล้วชีวิตมันจะไม่มีความสุขมันจะป่วย